ผมกำลังมาเล็งสไปโนคนนี้ก็มาเล็งเหมือนกันมั้ง หรือว่าเป็นเจ้าของ ชื่อไม่ใช่นะ ขึ้นชื่อแล้ว สามารถที่จะจับได้ละ สังเกตบรรทัดที่สองนะครับ พอมันหมดเวลาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาขึ้น สิบห้า นาที ในระหว่างนี้เราเข้าไปคุย แล้วก็เลือกที่หัวกะโหลก มันจะมีคำสั่งเดียว เราก็กดมันจะได้เลย แต่เมื่อกี้เห็นมีคนอยู่ผมก็เลยไม่ไป อันนี้เข้ามาให้ดูนะครับ นะครับ เขาจับไปแล้วนะ ก็ว่ากันไปนะครับ ให้ไปดูนะครับ เวลาเราเห็นบ้านใครเนี่ย พยายามสังเกตว่าถ้าเราต้องการจับสัตว์นะ ก็คือต้องดูหนึ่ง บ้านเขาเนี่ยสิ่งก่อสร้างถ้ามันลดนะครับ ส่วนใหญ่สิ่งก่อสร้างจะอยู่ประมาณหกวัน ถ้ามันลดมากกว่านั้นแสดงว่าเขาไม่ค่อยได้เข้านะครับ เขาไม่ค่อยได้เข้ามีโอกาสที่เราจะได้บ้าน แต่ถ้าสัตว์เนี่ยมันลดไปสองวันหรือวันหนึ่งเนี่ย แต่ว่าสิ่งก่อสร้างมันยังเต็มหกวันอยู่ แสดงว่าเจ้าของเนี่ยเขายังมาอยู่ โอกาสที่เราจะเจอสัตว์และจับสัตว์ได้เนี่ย น้อย อันนี้เขาจับแล้วเขาฆ่าเลยป่ะ เมื่อกี้ผมไม่ทันดูมัวแต่โม ไปละนะครับ แสดงว่าจับแล้วก็ฆ่าเลย เอาแค่อ่านมันอะไรประมาณนี้ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเขามีอินซีเลเวลร้อยกว่าแล้ว เขาร้อยสี่สี่ร้อยกว่าแล้ว แสดงว่าเขาเล่นมาเยอะละ ผมเนี่ยมาเหล่รอตั้งพักนึงแล้ว พอดีว่าจะลงไปถ่ายคลิปเล่น จะให้ดูว่าการจับก็ไม่ยากครับ เพียงแต่ว่าคือเราดูเวลาปุ๊บเนี่ย ถ้ามันมีเวลานับถอยหลังเป็นชั่วโมงปุ๊บ คำนวณเวลาให้ดีครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเหลือประมาณ สิบ นาทีสุดท้ายมันจะไม่ขึ้นเวลาบอกเรานะครับ สิบ นาทีสุดท้ายประมาณนะ ประมาณ มันจะไม่ขึ้นเวลาบอกเรา เราจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณตั้งแต่ตอนแรกว่ามันอยู่เท่าไหร่ อย่างเมื่อกี้นี้ผมคำนวณว่าประมาณตีห้าห้าสิบห้า มันจะหมดเวลาปุ๊บเนี่ย พอหมดเวลาปุ๊บ เมื่อกี้ผมชี้ให้ดูแล้วนะครับ ส่องกล้องไปให้เห็นว่าในบรรทัดที่สองมันจะมีคำสั่งนะครับ ว่ามันจะตายมันแปลแล้วประมาณว่ามันจะตายหลังจากเจ้าของทิ้งภายใน สิบห้า นาที นับถอยหลังนะครับ ก็เหลือ สิบสี่ นาทีกว่าๆนะครับ เมื่อกี้นี้ ถ้าไม่มีคนมาจับนะครับ มันก็จะตายหลังจาก สิบห้า นาที ถ้าเราไปจับเนี่ยก็เข้าไปคุย เข้าไปคุยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่มีคำสั่งอื่น แต่มันจะมีคำสั่งหัวกะโหลก พอเรากดคำสั่งหัวกะโหลกเข้าไป มันจะมีคำสั่งเดียว กดเข้าไปปุ๊บ มันจะได้เป็นของเราทันทีนะครับ ก็ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก เหมือนตัวนี้ผมก็ไปจับของเขามา โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ว่าจะไปจับสไปโน่ แต่ผมก็ไม่ได้กะว่าจะเลี้ยงมันอยู่แล้วนะ สไปโน่มันก็ไม่ได้เทพอะไรนะครับ แต่ว่าเห็นมันเรืองแสงว่าจะไปจับมาสักตัวอีกตัวหนึ่งฆ่าทิ้งเอาอานไว้อะไรเงี้ย นะครับ เลยอดเลย อินซีมาตัดหน้า โอเค เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันดีกว่า ไม่ต้องดูแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นไปท้องฟ้าดูแสงดูเสริงแล้วก็ปิดคลิปนะครับ <laughs> เสียดาย จริงๆอยากได้เจ้าตัวนี้ ไอ้เจ้าตัวที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ผมก็เลมันอยู่ แต่ว่าเจ้าของเขาก็มาดูอยู่นะ ตอนมันเหลือประมาณ สิบแปด ชั่วโมงผมก็เลแล้ว พอมาดูอีกวันหนึ่ง เอ้ามันขึ้นมาเป็น สาม วัน เพราะว่าสัตว์สูงสุดเนี่ย ทั่วไปนะครับ สายฟรีผมไม่รู้พวกเติมเงินมันจะได้เยอะกว่านี้ไหมนะ แต่คือทั่วไปเนี่ยสูงสุดคือ สาม วัน สาม วัน เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ สูงสุดคือ สาม วัน แต่สิ่งก่อสร้างเนี่ยสูงสุดเนี่ยคือประมาณ หกถึงเจ็ด วัน ถ้าสิ่งก่อสร้างอยู่ หกถึงเจ็ด วันเนี่ย โอกาสที่เราจะจับสัตว์เขาเนี่ยยากมาก เพราะว่าคนเขาอยู่ตลอดนะครับ สังเกตกำแพงเห็นไหมครับ นี่คือให้ดูนะ เวลาเผื่อบางคนจะมาเล่นแล้วก็อยากจะมาจับสัตว์คนอื่นเขา มันง่ายดี มันไม่เดือดร้อนเนี่ย ก็ต้องดูเนี่ยเงี้ย สิ่งก่อสร้างเหลือหนึ่งวันเนี่ย แสดงว่าเจ้าของไม่ค่อยได้เข้าแล้วนะครับ เจ้าของไม่ค่อยได้เข้าแล้ว ยิ่งลดไปเหลือสักห้าวันสามวันเนี่ย ยิ่งถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยคือสองวันสามวันเนี่ย โอกาสที่เราจะได้สัตว์ ถ้ามีสัตว์อยู่ในนั้นนะ โอกาสที่เราจะได้สัตว์หมดเวลาเนี่ย เจ้าของก็จะไม่เข้ามาเนี่ย สูงนะครับ สูง แต่ก็อย่างที่รู้นะ คนอื่นเขาก็เล็งๆอยู่นะครับ เขาอยากได้เขาก็มาอย่างเมื่อกี้นะฮะ ตัดหน้าไปชิปเลยนะครับ ผมกำลังจะแบบ <laughs> โม้อยู่นะ เห็นบินมาไวๆ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวขอขึ้นฟ้าแล้วกันนี่ เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวม่วงอยู่ข้างล่างเนี่ย ผมอยากได้ ตอนนั้น ไอ้ตัวนี้ชื่อนี้แหละผมจำได้ ตอนนั้นมันเหลือ สิบแปด ชั่วโมง คำนวณแล้ว พอมาจับ เอ้า ขึ้นมาเป็น สาม วัน แสดงว่าเจ้าของเขาอยู่ แต่ที่มันเดินไปเดินมาอย่างนี้ แสดงว่าเขาปล่อยไปแบบ เอ่อ ให้มันเป็นไปตามอาชีพของมัน ให้มันเป็นตามนิสัยของมันนะครับ มันก็เลยวิ่งกินไปเรื่อยนะครับโอเค ไม่มีแสงทอง เผื่อจะมีแสงทอง จะได้วิ่งไปเก็บให้ดูอีกสักหน่อยนะครับ ของขวัญจากฟากฟ้า <laughs> ก็ได้ เอ่อ ที่เคยได้มาก็คือ ไอ้เจ้าส่วนขาเป็นปิ้นนะ อย่างเงี้ย มีโอกาสได้ เพราะว่าผมว่าเลเวลยังไม่ถึง ยังไม่สามารถสร้างเกาะได้ แต่ถ้าเราได้ปิ้นแล้วก็สร้างได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเวลถึงก็ไปวิ่งเก็บนะครับ สีม่วง สีทอง สี น้ำเงินเนี่ยพวกนี้จะได้นะครับปริ้นนะครับสีอื่นเนี่ยก็ตามเลเวลด้วยนะ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่อยากจับสัตว์ก็ไปสังเกตดูนะครับไปสังเกตดูต้องมีสัตว์บินนะครับควรจะมีสัตว์ที่บินได้อย่างน้อยๆก็ไอ้เจ้าตัวปากแหลมก็ยังดีนะครับมันจะได้สามารถที่จะบินสำรวจพื้นที่อื่นได้เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปจับสัตว์เองนะครับไปแฮปของเขาเข้ามาทัน นะครับ เวลาอย่างที่บอกนะครับคำนวณเวลาให้เป๊ะนะครับ เพราะว่าในช่วงเวลาระยะสุดท้าย ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยมันจะไม่โชว์เวลานะครับมันจะไม่โชว์เวลาแต่พอหมดเวลาปุ๊บเนี่ยตามที่กำหนดไว้เนี่ยมันก็จะนับถอยหลังทันทีนะครับ โอเคครับขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับขอบคุณมากครับ